สะพานทศมราชันภายใต้การดูแลของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลสองโอกาสคือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ออกแบบจึงออกแบบสะพานให้สื่อถึงพระองค์ในหลายส่วนดังนี้ ส่วนยอดของเสาสะพานเปรียบเสมือนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณประทานให้แก่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนำมาประกอบพิธีประดิษฐานบนยอดเสาฝั่งพระนครเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปีเดียวกันตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบบนคานสะพานจำนวนสี่ตำแหน่งรวมถึงบนป้ายชื่อสะพานอีกสองตำแหน่งสายเคเบิลเป็นสีเหลืองสื่อถึงวันพระราชสมภพคือวันจันทร์ประติมากรรมพญานาคสื่อถึงราศีประจำปีพระราชสมภพ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คือปีมะโรงเสาขึงรั้วสะพานการกระโดดออกแบบสื่อให้เป็นต้นรวงผึ้งต้นไม้ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อสะพานนี้ว่าทศมราชันหมายถึงพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบภายหลังการก่อสร้างยังได้มีการประดับไฟเพื่อเพิ่มสีสันให้แก่สะพานทศมราชันอีกด้วย ทั้งนี้สะพานทศมราชันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่ขนานสะพานพระรามเก้ามีรูปแบบโครงสร้างเป็นสะพานขึงมีการจัดวางเคเบิลเป็นระบบเคเบิลสองระนาบรูปแบบเสาเป็นเสาสะพานคู่ที่มีคานยึดระหว่างเสาสะพานเพื่อให้สะพานมีเสถียรภาพภายใต้สภาพการใช้งานและการรับแรงลมที่ดีที่สุดและสะพานมีความยาวทั้งหมด สองกิโลเมตร แปดช่องจราจรด้านละสี่ช่องจราจรไปกลับ โดยสะพานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครที่มีระยะทางทั้งโครงการ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตรอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทางด่วนนี้จะเป็นหนึ่งในเส้นทางสายหลักจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคตะวันตกและภาคใต้ของประเทศไทย ปัจจุบันสะพานทศมราชันก่อสร้างแล้วเสร็จคาดพร้อมเปิดให้บริการภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนทางด่วนทั้งโครงการจะก่อสร้างเสร็จพร้อมเปิดให้บริการในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด